นี่นี่ครับทุกคน เดี๋ยวเรามารอเติมเงิน True Money Wallet นะครับ ค่ะตอนนี้มีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยบาทนะว่าจะเติมได้ เติม True Money Wallet ครับ กดเบอร์ศูนย์เขียว Enter แล้วก็ตกลงปุ่มเขียว อ่ะ ทีนี้เราจะเติมหนึ่งร้อยบาท อ่ะหนึ่งร้อยบาทกดปุ่มเขียว อ่ะ นะครับ นี่ครับตรวจสอบข้อมูลนะครับกดปุ่มเขียวว่าข้อมูลถูกต้องกดยืนยัน อ่า enter นะสีเขียวๆนะครับทุกคน นะครับนี่เติมครั้งแรก โอเคครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็เติม True Money เอ้ยเดี๋ยว เราก็เติม True Money เรียบร้อยนะครับทุกคนนี่จำนวนหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็คือตอนนี้ นะครับ เรา ย้าย สามพัน บาทสิบถึง สามพัน สูงสุดไม่เกิน สามพัน นะครับก็มานี้นะครับถ้าใครอยากเติม สามพัน ก็เติมได้เลยนะครับทุกคนท่านผู้ชมโอเคก็ได้ทำการเติมเงิน True Money มาที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวขออนุญาตอัดหน้าจอเพื่อเห็นกันเลยนะครับคลิปนี้ก็ประมาณสองนาทีแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าเมื่อกี้เดินไปเติม True Money ที่เซเว่นมานะครับอันนี้ทำสดๆว่าหนึ่งร้อยบาทมันจะสามารถเติมได้ไหมนะครับ โอเค ทีนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูที่จำนวนเงินที่ เราเติมไปนะครับตอนนี้มีอยู่ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้นะครับเพราะว่าเติมไปหนึ่งร้อยบาทมันจะเข้าหนึ่งร้อยบาทหรือเปล่าหรือว่ามันจะเข้าแค่จำนวนเต็มนะครับก็มาดูกันเลย นะครับอ่า อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า ตอนนี้มันก็บอกว่าแจ้งว่าเติมเงินสำเร็จที่เซเว่นเรียบร้อยเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคนะครับก็วันนี้ก็มีคร่าวๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อ่าถ้าใครอยากจะเติมเงิน True Money ก็สามารถเติมได้เลยนะครับที่เซเว่นแต่ว่าจะเติมสิบบาทถึงสูงสุด สามพัน บาทได้ไหมก็เติมได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเราเติมหนึ่งร้อยบาทมันจะทำได้ไหมเพราะว่า เราเคยทำแล้วมันเติมหนึ่งร้อยบาทได้นะครับก็เติมสูงสุดได้ สามพัน บาทนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะทำการเติมเงิน True Money แบบจำนวนเยอะเยอะๆนะครับเป็น สามพัน บาทนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการขั้นตอนการเติมว่าการฝากเงินเข้าบัญชีธนาคารก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอติดตามต่อไปนะครับปีหน้าเลยนะครับโอเคไปแล้วนะครับไปแล้วครับไป นะครับสวัสดีครับ